จริงๆแล้วในส่วนนี้นี่มองมานานแล้วว่าเศษวัสดุเนี่ย เราจะนำไปทำอะไรได้บ้าง ทีนี้เราก็เลยมีไอเดีย คิด ของเหลือใช้จากตัวสนามเด็กเล่นนะคะ มันจะเป็นไม้เป็นท่อนเล็กๆเล็กๆเล็กๆ
งานพวกเนี้ยส่วนใหญ่มันเขาจะเรียกว่าเป็นงานไอเดียเนาะ ตรงนี้มันก็จะเป็น แนวคิดแบบเขาก็เรียกว่ามันก็จะกึ่งๆงานอาร์ตแหละก็คือเป็นดีไซน์แนวคิดออกแบบ
สวัสดีค่ะ สุวิมลเสนาพันธ์ค่ะ สถานประกอบการร้าน IQ Book Center ในแบรนด์สนามเด็กเล่นพิมคิวค่ะ ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ 14 หมู่ 26 ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ผลิตภัณฑ์หลักๆของเราเลยก็จะเป็นสนามเด็กเล่นกลางแจ้งนะคะ ก็จะเป็น บ้านทาซาน บ้านต้นไม้ ชิงช้า ม้ากระดก สไลเดอร์ พวกปีนป่ายอะค่ะ ผลิตมาปีนี้ปีที่ 18 ก็จะมีลูกค้า ประจำอยู่ มันก็จะมีลูกค้าใหม่เข้ามา ลูกค้าเก่าแวะเวียนเข้ามาซื้อค่ะ จริงๆแล้วในส่วนนี้นี่มองมานานแล้วว่าเศษวัสดุเนี่ย เราจะนำไปทำอะไรได้บ้าง ทีนี้เราก็เลยมีไอเดีย คิด ของเหลือใช้จากตัวสนามเด็กเล่นนะคะ มันจะเป็นไม้เป็นท่อนเล็กๆเล็กๆเล็กๆจริงๆของใช้เนี่ยเศษวัสดุเนาะของเราที่มันเหลือใช้เนี่ยมันสามารถดัดแปลงทำอย่างอื่นได้หลากหลายมาก
งานพวกเนี้ยส่วนใหญ่มันเขาจะเรียกว่าเป็นงานไอเดียเนาะ ตรงนี้มันก็จะเป็น แนวคิดแบบเขาก็เรียกว่ามันก็จะกึ่งๆงานอาร์ตแหละก็คือเป็นดีไซน์แนวคิดออกแบบ คือของเรามันจะไม่ได้เริ่มจากกระบวนการเลื่อยเนาะ ก็คือจะมาเป็นการแปรรูปแล้วก็คือปกติไม้ก็คือที่เรารับมาก็เขาแปรรูปมาเป็นชิ้น เป็นขนาดเท่านู้นเท่านี้มาแล้วครับก็คือแต่มันยังเป็นผิวงานดิบ ตัวเนี้ยเราก็จะต้องมาปรับขนาดครับ แล้วก็ ตัด แต่งให้เข้ารูปประกอบเป็นชิ้นแล้วก็ ต้องมาขัด ผิวงานพวกเนี้ยครับ แล้วก็อาจจะมีพวก บางชิ้นงานที่ตามความต้องการของลูกค้าอาจจะมีทำสี เพิ่มเติมครับ ให้เข้ากับความต้องการ เศษ เหลือหรือว่า ในกระบวนการผลิตที่เกิดขึ้นเนี่ยจะไม่มีผลกระทบ กับ สิ่งแวดล้อมเลยน้อยมาก
ส่วนมากเราก็จะทิ้งไว้ละเกะละกะ พอมีอาจารย์ท่านเข้ามาแนะนำนะคะ เราก็มองเห็นแล้วว่า เศษวัสดุพวกนี้ที่กระจายอยู่ที่โรงงานเราเนี่ยเรามาต่อยอด มาสร้าง ผลิตภัณฑ์ แตกลายงานการผลิตให้เยอะขึ้น โดยได้รับคำแนะนำจากศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่7 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะ มีผู้เชี่ยวชาญเข้ามาแนะนำ ตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นจนถึง จบ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ ปรึกษาท่านนะเนาะ
ช่วยสนับสนุนทั้งเรื่องของ อาจารย์ที่มาให้คำแนะนำและก็มา แบ่งปันไอเดียความคิดในการผลิตชิ้นงาน
เพราะว่าเราเองเราไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องของการที่จะนำเศษวัสดุเล็กๆมาทำเป็นชิ้นงาน งานถนัดของเราก็จะเป็นงานชิ้นใหญ่ๆ เป็นไม้ใหญ่ๆ เพราะว่าเรา ทำตรงนั้นมาเนาะ มันก็จะเชี่ยวชาญคนละแบบ ค่าใช้จ่ายก็จะมีแต่ค่าแรงงานนะคะ เพราะว่าเศษวัสดุเนี่ยมันก็ มาจาก ใน เศษที่เหลือใช้ทั้งนั้นเลย ถ้าทำการตลาดจริงๆนะคะ ในส่วนผลิตภัณฑ์ที่เราทำออกมาเนี่ยมันน่าจะขายได้เลยแหละ แล้วก็เป็นมูลค่าให้กับโรงงานอีกช่องทางหนึ่ง ถ้าให้ขายนะคะ ถ้าอย่างโคมไฟเนี่ย คิดว่าน่าจะขายอยู่ที่ 350 อันนี้คือตลาด เหมือนบน Shopee Lazada แต่ถ้าเราต้องการที่จะ อัปเกรดอัพ อีก มันน่าจะมูลค่ามันน่าจะเพิ่มกว่านี้ได้ค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่7 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะ ที่ท่านได้ นำผู้เชี่ยวชาญ เข้ามาในโรงงาน แล้วก็มา ให้แนวคิดกระบวนการและก็วิธีการเพื่อที่จะให้โรงงานเราเนี่ยต่อยอด จากเราผลิตเครื่องเล่นที่เป็นชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็มามองเห็นเศษวัสดุ ที่เราจะนำมาทำการตลาด มาผลิตเพื่อที่จะต่อยอดในวันข้างหน้าค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ